ภูผาแดงมีเพิ่มเติมนะคะท่านผู้ชมค่ะ
โอ้เพิ่มเติมครับ
อ๋อนิมิตฝัน ที่เป็นสีเขียวคือนิมิตฝันของภูผาแดงนะคะท่านผู้ชม
ค่ะนิมิตฝันนะคะ
นิมิตฝันปู่ผาแดงนะครับ
นิมิตฝันโตสีเขียวนะคะท่านผู้ชม 57
นิมิตฝัน
57 79 94 58 39นะคะ ตัวสีเขียวนี่เป็นนิมิตฝันค่ะ
นี่นะคะคือเลขทั้งหมดของภูผาแดงนะคะ แต่ว่าที่เขียวๆนี่คือนิมิต
ค่ะ ส่วนตัว243เนาะแม่เนาะ
243
แม่นแล้วล่ะ43นั่นน่ะ2442 4334คันผู้ใดมักเลขติด
YouTube เนาะ
ติด4
โอ้ย243มันคันออกมาตัวนี้มันสิได้หน่อยอยู่บ่พี่น้อง
ค่ะ กระจบแล้ว
โอ้ย มีหลายที่จังว่ามาหาปูนี่
พี่
โอ้บาทนี้สิหมดหนีบาทนี้ละบาทนี้
เอาให้ เอาให้วิทย์เอาให้หมดเลยครับ
มีเยอะเลย
ตามตัวตามใจยักตัวบ่ครับนี่อยู่ใน ที่ปูเขียนไว้เพิ่นเขียนไว้
มักตัวใดเลขปูนี่
มักตัวใดครับ
มักตัวใดติ
ครับมักตัวใดสี่ให้นะครับ
มักตัวนี้ก็คือจังอัน85น่ะ
โอ้มัก85
อยู่นี่คือบ่มีละบัดนี้
นี่เด้
มีแต่
เอา
โอ้นั่นบอก
58
58
ก็เห็นเลขตัวอยู่หม่อง
85
นี่เด้ก็ 58 85
ม่วนๆนะได้ 58
โอ้หั่นบ่
โอ้นี่มันมี 858 นั่น
มีอยู่
อยู่ใน
แต่เรามัก85
ก็เห็นอยู่อันทางที่อิฐโอนม่วนๆนะ มันงามมันแปดมันงาม
เราก็ยังบ่ เราไปอยู่เตาเราก็ยังอดบ่ได้ในทุเลขอันนั้นเราอยู่
อืม
เลขธูปกับเลข อยู่ใน
บักลาเห็นเป็นเลขหยังอยู่ในถูก
สมุดนี่
เห็นเลขหยัง นี่ครับ
เอายา
เห็นเลขหยังเลขถูก
เจ้ากันเพิ่นเอามาให้เบิดบ่
สี่อันครับ
ทั้งซี่นี่บ่
ครับ เดี๋ยวผมก็สิกินน้ำอยู่เดี๋ยวนี้
เอา
ใส่ละเปิดฝาไปพอ
อันใดล่ะหึ
นี่
นี่บ่เพิ่นเปิด
เพราะว่าผมกินแต่ อันอื่นอันเพิ่นฝากผมบ่ได้กิน
ตัวนี้บ่
ครับ
YouTube ช่องไหนเนาะ
นี่บ่
วันนี้พ่อ แล้วถนนก็ได้แล้ว
ก็ถนนก็ได้แล้วก็ ยังคิดบ่ทันออกนอกจากผู้ที่สั่ง
ค่ะ
เฮาสิคาดล่วงหน้าบ่ได้ดิ
อืม
นอกจากปู่เลาสิมาบอกให้เฮ็ดนั่นนี่ แม่นมีเงินอยู่ก็บ่รู้จักเฮ็ดคันเลาบ่บอก
ค่ะ
คันปู่ว่าสั่งเฮ็ดอันนั้นเด้อก็สิได้เฮ็ดแม่นบ่
บ่ เฮ็ดไปบ่ได้
อืม
อืม
คือถนนก็เลาบอกเฮ็ดก็สิได้เฮ็ด
อ๋อถนนเนาะหลังคาศาลาก็ได้แล้ว
อืม
ปูกระเบื้อง
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ได้
บ่อน้ำก็
ทาสี
แล้ว
สิแล้วบ่
ครบหมดซุแนวครบสามอย่างแล้ว
บ่อน้ำยังอยู่40,000สิได้จ่ายเขาเจ้าเพราะว่าจ่ายไปเบิดแล้วซุมื้อ
ค่ะ
บัดเฮ็ดแล้วก็สิได้จ่ายเลาอีก
ถนนนี่งบประมาณหลายปานใดพ่อ
ประมาณ425,000เพราะว่า
425,000
เขาคร่าวๆไว้แต่ว่ามื้อสิจ่ายเงินสิมาวัดใหม่เบิ่งอีกอยู่ หามันบ่ถึง หามันขาดมันเกินจั่งซี้นะเพราะว่าวัดคร่าวๆไว้ เขา
ศาลางบเท่าใดเนาะศาลาที่เฮ็ดศาลา
ศาลา 800,000ตัวนี้จ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
800,000ที่ครับ
มุงหลังคาปูกระเบื้อง
800,000 มุงหลังคาปูกระเบื้อง
มุงหลังคาปูกระเบื้อง
ปิด
ทาสีขนาดทาสีนี่ไปทาซอยกันนี่
อืม
เทิง พ่อจ้ำก็ไปทาซอยบัดแต่ว่าไทบ้านเขาเจ้า ให้ว่าจ้างต่างหา
ครับ
ค่าแรงคนละ100 200สั่งสีแท้ให้200จั่งซี้นะ ซุมทางสั่งอั่นสีบ่เก่งก็ให้100จั่งซี้นะต่างซอยกัน คันปกติคันจ้างช่างเขาเจ้ามันสิเบิด3-4หมื่นพู้นล่ะ
อืม
อันนี้บ่เบิดหลายปานใดประหยัดรายจ่ายลง เอ้าไปรษณีย์มาคือบ่เห็นเขามานี่
ไปแล้ว
คุณเพิ่นเอามาว่างลงไว้แล้ว
บ่ คือบ่บอกเนาะเพิ่นเนาะ
อืม
ค่ะ
เข้าไปเบิ่งภายในห้องน้ำประจำนะครับไปเบิ่ง ตัวเลขนะครับถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิป
เพราะว่าจุดก็บ่บอกเนาะ
หลังจาก คุณป้าคุณน้าคุณแม่เพิ่นมาเห็นนะครับ ถ่ายเอาจักหน่อยก่อน
เอาตายบ่รู้
นี่นะครับพี่น้องเบิ่ง ที่รอยจุดธูปที่อยู่ในถ้วยครับ
ผู้มาผู้บ่สังเกตก็บ่เห็น
ปกติธูปอันนี้มันสิบ่เป็นเลขมันสิไหม้ลงไปซื่อๆ
ครับ
กำยาน
รูปกำยาน
ธูปกำย่านครับจุดธูปกำย่าน
เพราะว่าจุดหลายอันเราจุดบูชาจั่งซี้นะมันสิไหม้ไปสิบ่เป็นเลข แต่ว่าตัวนี้ก็แปลกอยู่
อืม
แปลกหมู่จั่งซี้นะ
แต่พ่อก็บ่ได้สังเกตที่จนเพิ่นบอกเนาะพ่อ
บ่ได้สังเกตจักเที่ยเดะ แนวเราจุดบูชาเนาะ
โอ้อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายของไทเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย
จ้า
เข้ามาเบิ่งนำกันไปเข้าไป
เออเหลียวแปลงสิเลข3อีหลี
อืม
แน่นอนเลขสามนี่ที่เจ
จ้าเลข3นี่ชัดแล้ว แต่ว่า YouTube นี่243
243ตัวนี้
จ้าแต่ว่า
243
เนี่ยว่าเบิ่งจังซี่รู้จักว่าเป็นสามครับตัวนั้นเป็นหกตัวอยู่ทางนั้น
เพิ่น จ้าแต่เพิ่นก็เลยว่า
243
บ่แม่น YouTube ดิให้เบิ่งอยู่
อยู่ถ้วย
อยู่ถ้วย
ถ้วยเพิ่นว่า
แล้วว่าอยู่ถ้วย
จ้า
ก็บ่ได้สังเกตจักเที่ยเนาะมาบูชาก็ได้
บ่3กับ 8
นี่มาเบิ่งคักแล้วนี่เป็นสาม
03 08
ตัวสุดท้ายตัวชัดๆเป็นสามบัดมาเบิ่งบัดนี้ได้รู้จักว่าสามครับ
83 38 YouTube 243
มันเป็น63บัดนี้เมียนรถจัดรถ
243เนาะ
ตามนั่นแหละครับพี่น้อง
บัดนี้ก็ธูปใหม่ลงจนฮอด
มักชอบก็ลงทุนนะครับ
ทรายเนาะ
บ่มักบ่ชอบก็
นี่ค่ะ
พิจารณาก่อนนะครับโค้งสุดท้ายมาบ้านพ่อจำนะครับ
ตัวสีนี่ล่ะ แต่ว่าเกี่ยวคือเลข 8เด้
เอาอันให้แก้ความฝันให้ฟังได้บ่
8338
เกี่ยวบ่จอด
ให้แก้อยู่จ้าพ่อเดี๋ยว
มาแก้คำฝันบัดนี่ครับคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
ครับหวัดดีหวัด
สวัสดีค่
ครับครับ
ดีหวัด
ะ
ฝันว่าจังไดก็พ่อ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าแล้วควายใช้ไถ
ครับ
ควายใช้ไถรถ ใส่ไปใส่มาเอาควายกูคือเสาแท้ว่าซั่น เดี๋ยวเบิ่งเอามันบ่คำตัวนี่ว่าซั่นเขาก็4 โมงได้ปลดควาย ควายลงไปน้ำพุ่นล่ะ
ครับ
บาดนี้มัน กระโดนเติบมันได้ขึ้นมา บาดนี้เขาเจ้า ไล่ต้อนงัวต้อนควายขึ้นมาตีนบ้านน่ะเขาเจ้ามาขางัวไหมขาต้นนา
อืม
มาขารถเอา ขานี่หยังซั่นห้วยขาปันกันนี่แล้วว่าซั่น
อืม
บาดนี้พอโดนอีกขาควายต้นใช้ไถหันอีกเอา
นั่น
คือเอามาขาว่าซั่น เอาเจ้าเอาแต่แขกใส่มันเด้อว่าซั่น
อืม
บาดนี้ก็ ถามเขาสิขามันหยังควายใช้ไถอยู่ซั่นขารถว่าซั่น ก็อยู่ตีนบ้านล่ะกดว่าปัน บาดนี้ก็เลย มาเห็นปืนสั้นอยู่ ได้จับเอาปืนพย่างไปเลย นกบินไว้ไว้ออกตัวหนึ่งตัวหนึ่งบินกลับขึ้นมา เมื่อก่อนนะกูสิบายก็ได้สั่นใส่บาทเดียว
ยิ่ง
เขาทั้ง ไข่ทั้งหั่งเลยถือทั้งโตทั้งหั่ง
โอ
โอ้้ย
ยังว่าขึ้นดีใจซื้อตัวใดสินี่เลขเดือน
ซื้อไว้ไปพ่อเดี๋ยวนี้
ยังบ่ทันได้ซื้อนี่ <laughs> จังว่าที่เขาไม่หาซื้อจังซื้อตัวใดสินี่
อืม โอ้มีในใจไว้ไปพ่อ
นั่นแล้ว
มีในใจบ่เลข
เพื่อนในใจนะ
ค่ะ
ห่วยว่าสิซื้อเก้าๆนี่แหล้ว
เก้าเก้าเลยล่ะติ
99
ปืนกับยิงนกนี่ติบาดนี่
บ่ มันปืนยิงนกมันถือกอยู่
ครับ
ค่ะ
ถือกกระบินตกไปยังสั้นละ
โอ
แต่ว่าที่น้ำเอาอยู่ดอกว่ามึงไปรถมึงตายคักกันแล้วว่าซั่น
้ อืม
ก็สู้เทียมเนาะฝันว่ายิงนกบ่ถือก
ครับ
บาดนี้ ฝันยิงถือกหรือบาดนี้
โอ้จ้ะ
ตะกี้จะซื้อสร้างเนาะฝันยิงว่าบ่ถือกจักเที่ยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ว่าเลขบ่ออกก็เด้อยิงนกบ่ถือกบ่ถือกเลขก็จะว่า
จ้ะ
บาดนี้ฝันว่ายิงถือก
ค่ะ
นก
คุณพ่อได้มั่นใจเนาะว่าเลขสิถูกแล้วสิ
คิดว่าอยู่
แต่ว่า
ถูกเลข
บ่ได้ตีเอายิ่งนกแม่นบ่พ่อ
บ่
บ่ตีเอาเนาะ พ่อเลยสิเอาเลขในใจ
กับ เลขคันเลข3ตัวว่าสิซื้อ150เนี่ย ในใจ
ค่ะ
150กับ99
150กับ99
เฮ้ยเปียมาใส่91นี่บ่
เป็นไปได้ล่ะเนาะ
เป็นไปได้คือกันล่ะพ่อ
พ่อ
หามันเกี่ยวขึ้นมาบ่บัดนี้เนาะ
คันฝันจังซี่ก็ที่แรกขางัว
ขาง่วนละ
บาดนี้ควายก็ใส่ไถอยู่ ก็มาขาควายฆ่าไถอีก
บ่ขาค่าไถนี่เอา
โอ้บ่
ปลดมาแล้วมันขึ้นมาอีกจากหนองน้ำ
อืม
เขามาขา
บ่ได้สูนได้หยังบ่ล่ะพ่อเขาไปฆ่า
บ่สูนดิ
ฆ่างัวนี่ฆ่าสิไปแจกหมู่คือจังใดนี่ครับ
เขาฆ่าคือสิฆ่าแจกหมู่น่ะฆ่าใส่บุญนี่ล่ะปรากฏว่านะ
อืม
ควายก็คือกัน แบบเดียวกันฆ่าทั้งควายทั้งงัวเอ้า
ค่ะ
คือฆ่าโพดแต่ว่า
ปรากฏว่ามีคนหลายบ่กะตอนฆ่างัว
หลายคนหลายดิ
คนในหมู่บ้านเฮาน่ะติ
เออ
เฮาสิได้ม่วนอีกได้เฮอีกแล้วล่ะ
จังว่ามันร้อยเลขเพิ่นให้ว่านี่ก็หลายผลเนาะจักสิซื้อตัวใด
ครับ
จับเอาจัก
เอาแต่ความฝันพ่อนี่แหล้ว
ค่ะ
คันสิไปเอาของอันความฝันนั่นก็จักสิว่าจังใด
ของผู้ผาแดงก็หลายผล
ผู้ผาแดงหลายอยู่คันจะเลือกเอาค่ะ
จักสิตัวใดติ
จักสิตัวใดเนาะพ่อเนาะ
เออ
คันตัวเฮาบ่เลือกพันมา
อืม
ถ้ามันออก
ก็เท่านั้นแหละว่า
ครับ
คาไว้แสดงว่าเลขถูกแล้วล่ะคาไว้แล้ว
จังว่านี่แหละ มันยิ่งถือกอยู่แม่นกแม่กูเทียมันยิ่งบ่ถือก
นก อีก
ปืนดังไปบ่ถือกก็เทียเนาะบาดนี้ยิ่งถือกแม่คือนกกดนี่ล่ะ
ครับ
งัวกับควายกับขา
แต่ว่า เขาโอ้เขาว่า โอ้ถือกทั้งไข่ทั้งหั่งมุนบ่ดำแม่นอว่าซั่น
อืม
ถือทั้งไข่ทั้งหั่ง
เออ
ไข่ทั้งห้าง
ถูกยกลัง
ถือ
คุณพ่อค่ำคุณพ่อตาค่ำ
เอาพี่
ไปได้
จานเบิ่งเออ
ลูก
เพิ่นถูกยกลังครับครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ
ก็เท่านั้นแหละว่า
โชคดีแล้วล่ะพ่อ
150กับ
99
กับ99
เออว่าพื้นมักนะว่าคันไม่ซื้อก็สิซื้อตัวนี้แหละ
ครับ ครับ
สามตัว
อืม
150สองตัว99เลขที่คึดมัก
อืม
อืม
อยู่ในใจไว้แล้วก็เลยมาฝัน
คือแต่ตองวดผลนี่อัน150นี่มันเป็นหลับแน่บ่หลับแน่นี่นะเป็นเคลิ่มๆอยู่
ครับ
นี่ล่ะเพียงว่า ผู้ใดซื้อตัวใดก็บ่ซื้อเบิ่งก็ซื้อแต่หัวปีละ <laughs> เบิดหลายว่าซั่นเนาะ
เอามื้ออื่น
หากวานบ่เบิดหน่อยเด้
ครับ มื้ออื่นก็ได้รุ่นดอกพ่อ
จังว่า
มันออกมื้ออื่นนี่ล่ะเลขวันที่
จักมันสิแม่นบ่แม่นเนาะ
จ้ะ
อืม
จังว่าลูกหลานก็เลยได้ยินว่าอีพ่อฝันมีผู้เว้าสู่ฟังก็ยังเฝ้าลงมาหา
ความฝัน ผู้ใดอะ
ศักดิ์สิทธิ์
โอ้บักสิทธิ์
ว่าพอค่ำถ่าอยู่สั่น ก็เลยป่ามากับพอดี
ก็ได้ว่าบักพันบ่ลงมาบ่มื้อนี้ว่าซั่นดอกมื้อกูฝันคือบ่มาว่าซั่นมื้อบ่ฝันมันคือคุ้มฝันแต่ว่าซั่นดอก
เมื่อฝันคักๆนี่เตี้ย
เออ
มือฝันบ่เห็นไผจักคนเนาะ
150 5115 5005 199199ว่าซั่น
ใหญ่เนาะ
คุณพ่อเราคิดว่า
อืม
คิดว่า
แต่ว่าเลขที่สูงอยู่ดอก
ครับ
เมื่อคืนก่อนนี่ฝันว่าได้ปีนขึ้นต้นจิกบักใหญ่ขึ้นน้ำก้นเขา
โอ้ครับ
ต้นใหญ่ๆสูงพากูขึ้นคือจังขึ้นมาเอาซี่ว่าซั่น